แม่เนาะ
อ้าวสวัสดีจ้าบูมมี่โอ้ยเจ๊เริ่มกินกาแฟบูมเจ๊เวียนหัววันนี้ ทรายตำอะไร หมดแล้วโอเค ตำไทยจ้าเดี๋ยวแม่เหล่ายอให้
ตำไทยตำไทย
ลืมกินกาแฟบูมี่ ปวดหัว
ได้กินแล้วไง อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็
โอ้ย
ตี
บอกลูกค้าหน่อยลูกร้านเราขายอะไร ขายส้มตำจ้า ไปร้านก็ไม่มี
เออไปร้านหายไปไหนหายไปนานแล้วด้วย
ไม่ต้องขายด้วย ภาษีป้ายก็ไม่ต้องเสีย
ใช่ร้าน TikTok ไหม
เมื่อเช้าลูกค้าถามว่าใช่ร้านดังๆใน TikTok ไหม น้องคนนี้เคยเห็นทำคลิปอยู่นี่เขาบอกใช่ค่ะหนูเป็นเจ้าของร้าน
อ๋อ
ไม่เมื่อวานลูกค้ามาอ่านป้ายเขาบอกเอ้าไม่เห็นมีร้าน TikTok เลย
ไอ้นี่มันลอยมาไงเนี่ย
เอ้าบูมไม่รู้ ขอบคุณค่ะน้องใส่แว่น ไปตลาดเมื่อเช้านี่คนหยุดเยอะมากเลยหน่อย
กลับบ้านกลับบ้าน
หน้าปีหน้าลาวหมดเลยแต่หยุดนะตรุษจีน
อ๋อ อย่าไปว่า
ใครนะ
คนจีน
ก็ใช่ไงเขาก็บอกเขาหยุดไงหน้าลาวอย่างเราก็
ใช่เขาอยู่เป็น
โอ๊ย ฉันกระเด็นหน่อย โอ๊ยแกทำอะไร
ตั้งตา
ฉันเซลยอ อีไซตำฉันกระเด็นฉันงงมากบูม ขอไปนอนก่อนปวดหัว วันนี้ฉันแต่งหน้าสวยจังเลย บูมมี่
ใช่
ใช่ตรุษจีนอ่ะ
เพราะว่าเขาจะไปเที่ยวไงเจ้านายจะไปเที่ยว
เหรอทรายอย่างนั้นได้เหรอ
ใช่จริงแม่ เราไม่ได้เที่ยวหรอกเราไปเที่ยวร้านสำเพ็งอ่ะไปดูดิเขาปิดร้านยาว ติดป้ายติดป้ายติดป้าย
แล้วทีนี้ภายใน2 วันเขาก็จะกินของไหว้ให้หมดนะทีนี้ ในตู้เย็นน่ะ ขนมเข่งสมัยเป็นนักเรียนได้กินของบ้านอีเอ็มน่ะอีเอ็มกับเธออ่ะ ขนมเข่งแล้วก็มาทอดอะไรก็ไม่รู้ ใช่ใช่อ่ะ ใช่ใช่อ่ะตามไป
ข้าวเหนียวสอง
ขนมจีนกินนี่หนึ่งหน่อย อยากกินไส้เค็มอ่ะทำไงอ่ะ ฮะ
แต่เขาทำเป็นเหมือนเขาใส่มะพร้าวลงไปด้วย
ใช่
อย่างเงี้ยแหละ
เข่งแต่ใส่มะพร้าว
แม่เนาะ ใส่ปลาร้า ไม่ใส่ปลาร้า
เดี๋ยวจะประกาศแล้วว่าใครมาแล้วขนมเข่งมาให้กินด้วยอยากกินไส้เค็มอ่ะ
ตอนนั้นขนมเทียนแม่
แล้วขนมเทียน
ลูกค้าเขาทำขายขนมปังไส้มะพร้าว เป็นไส้มะพร้าว ไส้หมู ที่แบบอร่อยจริงหายากนะมันทำแบบทำปลาร้า เนี่ย ขายอ่ะ
บูมก็จีนนะเนี่ย จีนหรือลาวบูม
ลาวดีกว่า
จีน เอา นางบูมมีลูกชายเดียวนะหน่อย อายิบเอ็ดขนมจีนด้วยแล้วก็ยำนะสายยำปูม้าสุกกุ้งใช่ไหมกุ้งไม่สุกใช่ไหม ค่ะ
ใช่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 
บูมมี่เธอสบายดีนะ
มีสบายสบาย
ไม่มีใครหิ้วเอาอะไรนะ ขนมเข่งขนมเทียนมาฝากหรองงมาก
อยากกินว่างั้น
ไม่บ้านเราไม่ได้ไหว้ไง บูมก็ไม่หิ้วมา ขอดูหน้าหน่อยจ้าอุ้ยคนหล่ออยู่คนนี้ ไลแมนหล่อจัง ขอไลน์หน่อย
อะไรให้
แก๊ป แก๊ปก็หล่อนะ แก๊ปมาส่งกาแฟอะ
อะไร
หล่ออยู่นะ
อีบูมมี่มองไปแล้วกูไม่มองด้วย
ลุงนี้น่าจะให้มาส่งกับมือ
ส่งอะไร ฉันมีผัวแล้วจ้า
อ๋อ
ตอนนี้ไลฟ์เพจผัวอีแรดอยู่นะจ๊ะ คุณสอแชร์เข้าหน่อยแชร์ไปเพจหลักหน่อย ตำป่ากุ้งสดกุ้งสุกแถมไปให้เยี่ย
ได้ละไปให้ปูม้าสุกเออไปก่อน
อันนี้ต่อตำท่า ฟังแม่กุ้งเซลยอไทย โตหกกินี่หน่อยอันนี้เซลยอใส่มะละกอ
เบลอเลยอ่ะ
พิเศษใส่ใจ แซลมอนใช่ไหมหน่อยแซลมอนใส่ จัดผักแยกไปให้มันเยี่ยมอ่ะจัดไปเลย แซลมอนยอใส่เส้นเนาะ น่าจะใช่อ่ะ
ขอน้ำข้าวหน่อยจ้า
ตัวตึงมาเหรอ เขาประกวดมิสจีนนะ ที่เชียงใหม่ เบอร์14เป็นเจ้าภาพไปไหม เอาไปเลย ทาทำเลย
ใส่จาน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 
แม่เหล่ายอ เออแป๊บนึงให้งั้น แม่เหล่ายอก่อน สวัสดีจ้า อุ้ยผู้ชายหล่อจังตัวเนี้ย
โต๊ะหกน้ำยาป่ากินนี่หนึ่ง
บูมแชร์เข้าเพจและแซมนัวหน่อย
น่ากิน
สวัสดีค่ะ จ้า ขนมจีนน้ำยากินนี่ค่ะ
ดี
เจ๊ก็ดูแลดีแต่ก็มีบ่นบ้างไม่บ้างแหละบ่นนี่แหละ
แต่ บ่งเลยแหละใช่ไหมโอ้โหบอกนะตรงๆก็ได้โอ้เจอมาเยอะเลยใช่ไหม
ถ้าไม่ผิดเขาก็ไม่บ่นนะใช่ไหม
ถ้าไม่ผิดก็เขาก็ไม่บ่งมาใช่
แต่บางทีเขาก็ไม่ฟังใช่ไหม
เออ เออไม่ฟังเราเออเหตุผลเป็นไงใช่ค่ะ
1 ปีกับ10 ปีนะครับโดนบ่นมาพอๆกันนะครับ
ตัก <laughs>